สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่น้องมากิน หางงัวพี่น้องต้มหางงัวครับหางโกกมันโอ้ยใหญ่แห้งมันซับบ่ได้นะพี่น้องตัวนี้
พี่น้องพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งอื้อหือ
แต่ว่าพอดำก็ต้มเปื่อยหลายเติบครับนี่เบิ่ง
ดึงดึงเลยพี่น้องนี่
เบิ่งดูกดูกจนถอกออกมาเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ลูกเพิ่นพี่น้องนี่
ทางเปื่อย อันนี้แม่ อันนี้ลูกแม่นบ่
อันนี้ก็ลูกพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งแม่นกเบิ่งทางเปื่อยเบิ่ง เบิ่งพอดำขออนุญาตนะครับเบิ่งพุ่นนะ เปื่อยแห้งอะไรครับเบิ่ง อุ้ยพุ่นนะ อืมใส่กับแจ่วขมครับมื้อนี้ไปแม่นก
กินเลยบ่พาดำ
ลงมือเลยครับ มันจะเย็น
อืมขนาดใหญ่มันเย็นเลยนี่
อื้อหือ ละลายในปากเลยครับ มาพี่น้องมา
อืม
ใส่กับแจ่วขมแจ่วขี้เพียครับมื้อนี้ ได้ขี้เพียพร้อมได้มื้อนี้นะ
อืม พอดำไปลักขี้เพียให้มา
แม่น ต้มตุ๋นเปื่อยๆครับ
อืม มันต้องขอหางหนึ่งดีกว่า บ่ใหญ่แฮง
พอดำก็ขอหางนี้ดีกว่า
อ
ใหญ่หลายเติบคืรับ
ม
ตุบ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  แจ่วขมแจ่วบีสด อืม
อืม อืม
อืม
นุ่มๆเลยพอดำ
แจ่วขมลำนะ
อืม อืม
อืม
อืม
ต้มเครื่องมือครับ ต้มแต่เช้ากินบ่าย
อืม ซื้อลองเอานี่มาจิ้มเบิ่ง จิ้มแจ่วได้นี่พี่น้อง อื้อหือ
ครับ
อืม อืม
อืม เฮ็ดเป็นแว่นเป็นแว่นครับ อืม เบิ่งทางเปื่อย บ่เหลือเนื้อเลยครับ
อืม
เบิ่งพ่อดำสิมางตัวใหญ่มันแม่นก ในปากจะติงบาดนี้ เนื้อก็หลายๆมันก็หลายๆได้ทางหางนี่ หมูเพิ่นพี่น้องบ่ <laughs> เปื่อยครับเปื่อย อืมพุ่นน่ะ เนื้อ ใครแต่บ่อายตวดๆเนาะแม่นกเนาะ เนื้อวางกกหางนี่ก็ มันเป็นเส้นเลย
แม่นกมักอันน้อยพี่น้อง
น้อยใหญ่ได้เบิดครับ ซุปหรือว่าซั่วก็ได้พี่น้องใส่ผักแพรวแหน่ อืม ดูก ดูกร่อนแกกแสกเลย พ่อดำนี่มักทั้งหนังครับนี่ หนังเปื่อยๆมันสินุ่ม อืม สดทางนี้แม่นกมันจั่งนัว
ของแม่นกยังบ่เบิดอยู่พี่น้อง
เบิ่ง ลองเอาตัวราดน้ำจิ้ม
อืม นุ่มๆเลย
นุ่มแห้งกันบ่ อันนี้ครับราดน้ำจิ้มเรียบร้อย <laughs> แจ่วบีขมๆเรียบร้อย อืม เปรี้ยมลำ
อืม เอาแจ่วมาราดของแม่นกนำ
แม่น
อืม
อืม ของมักเลยแม่นกเอ้ยนี่
อืม อืม
นี่คือชุดหางหนึ่งนะครับเนี่ย
ร้อนคักปานหยังล่ะ
อืม เอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม ของแม่นกเนาะ
เบิ่งพ่อดำสิร่อนออกให้เบิ่ง อืม ดึงออกเลยก็ได้แม่นก มันเปื่อยครับ นู่นน่ะ กระดูก อืมเอาทางนี้มันครับบัดนี้ ขออนุญาตครับโมมครับ อืม
อืม แซ่บบ่
อืม แบบ งัดเข้าไปครับ มันละลายในลิ้นเลย
อืม นี่นี่นี่
<laughs> ครับ
ลองพี่น้องเบิ่งความเปื่อย หนุ่มแห้ง นี่
ห่างสุด
อืม
เป็น ประเภทงัวเนาะ กินได้อิ่มๆเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ท้องครับเพิ่นว่าเนื้อ
อืม เข้ากันอำลำพี่น้อง อื้อ หางมัน อืม
อ้อ เบิดไปหลายคออยู่เด้อบ่ดำ
มันจะขอแล้ว อืมเนื้อ
สี่ห้าข้อ
เนื้อในหางมัน อืม เนื้อเนื้อเลยพี่น้อง เนื้อในหางนี่แซ่บกว่าคุหม่องเลยพี่น้อง
เบิ่งหนังในหางเบิ่งดูซะ <coughs> อันนี้ <coughs> อันนี้เอิ้นว่าหนังในหางครับ
อืม
อันนี้ อากาศเริ่มแปลงเปลี่ยนแปลงบ่อยบ่เพิ่นว่า
อืม
อยากเป็นหวัดเด้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ โอ้ หนังเปื่อยๆครับ มา
อืม
อืม
คักพี่น้อง
อื้อหือ
มันเอาบ่แซ่บกว่าตีนมันอีก
แม่น เพราะตีนบ่ค่อยมีเนื้อเลยแม่นบ่
อืม สดแม่พ่อดำ อืม
พ่อดำว่าสิแซ่บหว่างมันๆมันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง <laughs> กกหางใหญ่ มันหลาย เอามันอิ่มไหมเนาะ
อิ่มแล้วติ
โย พ่อดำอิ่มแล้วได้ แจ่วขม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ร่อนเหลือแต่กระดูกครับนี่ มีเนื้ออยู่เด้แม่นก
อืม อืม เนื้อเพิ่นพี่น้อง
ดูกมีน้ำคอนี่
อืมเนื้อติดมันเพิ่น
แบบติดมันเลย
อื้อฮือ
แซ่บๆครับมื้อนี้ฝากตอนพี่น้องเฮา หางใหญ่ๆเปื่อยๆ มึงพี่น้อง กกหางครับนี่ มีทั้งเนื้อมีทั้งมัน แต่ส่วนมากวางกกนี่อยากมันหลายกว่าเนาะส่วนมากนะครับเฮาก็กินนางมันพี่น้อง
แม่น
<laughs> แต่ว่าน้ำซุปนี่นัวคักพี่น้องมึง แต่ว่ากินยามมื้อเช้าบ่ได้เด้อแม่น้องเอ้ยเป็นมันเป็นไข่ครับเฮาต้องกินพวม ยามเที่ยงๆบ่ายๆครับมันจังสิแซ่บเบิ่งนี่แต่แต่ว่าค่ำเย็นนี่ขาวแล้วเด้นี่เป็นไขมันมัน เอาต้มหางงัวครับแซ่บๆมื้อนี้ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ